โอเค มัน เมื่อเย็นวันนี้เนาะมันมีไลฟ์ เป็นไลฟ์ข้อมูลล่าสุดของ Shadowverse Worlds Beyond นะครับ ซึ่งไลฟ์นี้เขาเรียกว่าเป็น Pre-release Live Stream นะครับ ก็คือ นี่น่าจะเป็นข้อมูลชุดสุดท้ายแล้วล่ะ นะครับ ก่อนที่เกมจะออก ซึ่งเกมก็จะออกในวันอังคาร ที่จะถึงนี้เนาะครับผมวันที่ 17 มิถุนายนนะครับ ไลฟ์นี้ก็มีข้อมูลใหม่ๆ มากมายเลย นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันละกัน ครับผม ข้อมูลแรกครับก็คือเรื่องของซองการ์ดซองแรกครับ ใช่ครับเกมนี้จะออกพร้อมซองการ์ดซองแรกนะครับ ซึ่ง ซองการ์ดซองแรกนี้จะชื่อว่า Legends Rise นั่นเองครับผม ก็คือเกมออกมาเนี่ยจะมีการ์ด basic แล้วก็จะมีซองการ์ดซองแรก Legend Rise ให้ได้เปิดกัน นะครับ ซึ่ง การ์ด basic กับการ์ดซองแรกเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับการ์ด basic เนี่ยจะแจกให้กับทุกคนทุกใบอยู่แล้วนะครับ ส่วนการ์ดซองแรกเนี่ยคุณจะต้องไปเปิด เอานะครับ ถึงจะได้การ์ดมานะครับ และสำหรับ คือถ้า มันเป็นเหมือนกับ เกมภาคเก่าเนี่ย เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าการ์ดซองแรกสามารถที่จะตก type ได้ นะครับ ในขณะที่การ์ด basic เนี่ยไม่มีวันตก type นะครับ เพราะฉะนั้นก็ บอกเป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ ก็มีการ์ดซองแรกที่ชื่อว่า Legends Rise นะครับ โอเค แล้วมีข้อมูลอะไรอีกก็จะมีข้อมูลในเรื่องของ เป็นของซื้อของขายนะครับ ก็คือ Exchange Ticket นั่นเอง Exchange Ticket คืออะไรครับ มันเป็น สิ่งที่ คล้ายๆกับ Leader กาชาในเกมภาคเก่านะครับ เขาบอกว่าเมื่อคุณเปิดซองการ์ดซองแรกเนี่ยนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้รับ Exchange Ticket นะครับ ซึ่ง <coughs> Exchange Ticket เนี่ย สามารถเอามาแลกของได้ 3 อย่างครับผม อย่างแรกเลยก็คือ Leader Skin นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเขาเรียกว่าเป็น Art Style นะครับ หรือก็คือเป็น Alternate Art ของการ์ดนั้นๆนั่นเอง ซึ่ง Art Style เนี่ยมาพร้อมกับ Home Screen ด้วยนะครับ ใครเคยเล่น ภาคเก่าเนาะก็จะรู้ว่า Home Screen คืออะไร มันก็คือเปิดเกมมาก็เราก็จะเจอสิ่งนี้อะไรประมาณนี้ครับผม และอย่างที่ 3 ที่คุณแลกได้ครับ ก็คือเขาเรียกว่าเป็น Visage นะครับ หรือก็คือเป็น ตัวที่นี่ครับ เป็น skin ของอวตารของคุณที่จะโลดแล่นใน ล็อบบี้ใน Shadowverse Spark นั่นเองครับผม ก็เนี่ยครับ ถ้าคุณเปิดซองคุณมีโอกาสได้ Exchange Ticket และ Exchange Ticket คุณสามารถที่จะเลือกแลกได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับผม Leader Skin Art Style และ Visage ครับ อือฮึนี่ก็คือเรื่องของระบบ Exchange Ticket นะ ซึ่งตอนนี้ตัวละครที่มี Exchange Ticket เนี่ย ตอนนี้ประกาศออกมาแล้ว 2 ตัวนะครับ ก็คือ Albert กับ Daria ครับผม นี่ดาเรียน่ารักมากเลยนะครับ โอเค นี่นะ Exchange Ticket นะครับ อือฮึอีกอย่างหนึ่งครับผม คือเขาจะขายของเยอะหน่อยนะ ใน live stream นี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ fully animated card ครับผม คืออะไร มันคือการ์ดที่ animate อย่างสวยงามมาก ๆ นะครับ ไม่เหมือนกับภาคเก่าที่การ์ดฟอยล์มันจะขยับนิด ๆ บางทีกระพริบตาแค่นั้นอะไรพวกนี้นะครับ Fully animated card ก็คือมันจะเคลื่อนไหวอย่างสวยงามเป็น Live 2D เลยนะครับครับผมซึ่งในซองหนึ่งเนี่ยก็จะมี 3 ใบนะครับสำหรับซอง Legend Rise ที่เป็นซองแรกเนี่ยก็จะมี 3 ใบนี้นะครับ ที่เป็น fully animated card ก็คือ Aria Lady of the Wood คุอง Five Four Master และ Yudi Maiden Reborn นะครับการที่จะได้ fully animated card มา เราสามารถที่จะได้มาด้วยการแลกการ์ด Pack Point นะครับ โอเค แล้วก็จะมีเรื่องของการ์ด Pack Point นะครับ ก็คือเราซื้อการ์ด1แพ็คเนี่ย เราจะได้1การ์ด Pack Point นะครับ เราสามารถที่จะเอาการ์ด Pack Point มาแลกได้นะครับ ถ้าเราจะแลกรางวัลแบบสุ่มนะครับ แลกครั้งแรกใช้ 250 point นะครับ มีโอกาสที่จะได้รางวัลต่อไปนี้ก็คือ Exchange Ticket 4 แบบนะครับ ก็คือ 4 ตัวละครนั่นเอง ตอนนี้ประกาศออกมา 2 ก็คืออัลเบิร์ตกับดาเลียกับอีก 2 ตัวละครที่ยังไม่ประกาศ และ Fully Animated Card 3 แบบนะครับ ก็คือคุองหรือยูดี้หรืออาเรียนั่นเอง เนี่ยแหละครับ ก็คือในรางวัล 7 อย่างนี้คุณก็จะสุ่มได้อย่างหนึ่งครับผม เมื่อคุณใช้ 250 point ในการแลกนะ แต่ว่าเมื่อคุณแลกครั้งแรกไปแล้ว หลังจากนั้นจะใช้แค่ 200 point แล้วล่ะครับ ครับผม เมื่อสุ่มแล้วสุ่มเมื่อคุณสุ่มอีกเนี่ย คุณจะไม่ได้ซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากได้ทุกอันอยู่แล้วเนี่ย เออ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก็คือใช้แต้มน้อยกว่าครับผม แต่ถ้าเราไม่อยากสุ่มครับ แต่เราอยากจะเลือกครับ ในครั้งแรกเราจะใช้ 350 point ครับ และหลังจากนั้นเราจะใช้ 300 point ครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คุณและว่าคุณ อยากสุ่ม หรืออยากจะเลือกรางวัลนะ แต่อย่าลืมนะครับว่า ไอ้ตัว Exchange Ticket เนี่ยสามารถที่จะได้จากกาชาด้วยนะครับ แต่ว่า Fully Animated Card เนี่ย ได้จากการแลก Tag Point เท่านั้นครับผม โอเค แล้วก็ เมื่อเกมออกนะครับ จะมีเนื้อเรื่อง 2 บทนะครับ ก็คือ Prologue และ Dreissen Story นะครับ ก็พวกคุณก็รอเล่นกันได้ครับผม โอเค และนี่ก็เป็นโหมดนะครับ ที่ <coughs> จะมีให้ตอนเกมออกนะครับ Solo Mode นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะฝึกเล่นกับบอทได้นะครับ โดยที่จะมีบอทแบบ beginner intermediate และ advanced นะครับ คุณสามารถที่จะลอง deck ที่คุณจะสร้างได้ นะครับ ก็คือสร้าง deck แล้วก็เอามาลองได้ครับผม แล้วก็ในการเล่นโซโล่เนี่ย คุณสามารถที่จะให้ น้องยูดี้เนี่ย ซึ่งเป็น AI เนี่ย แนะนำการเล่นให้กับคุณได้ครับ และใน Solo Mode ก็จะมีอันนี้ด้วยก็คือ Battle Tutorial นะครับ น้องยูดี้ก็จะมาสอนคุณเล่นเกมนี้นะครับ ผ่าน basic ต่างๆ ผ่าน tutorial ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี tutorial ของคลาสต่างๆ ด้วยครับผม ก็ ยิ่งคุณเล่น tutorial ผ่านไปมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้เงินเป็นรางวัลด้วยนะครับรูปีนะครับ โอเค มันขายของอีกแล้วนะครับ เมื่อเกมออกนะครับ ก็จะมี Battle Pass นะครับ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะ เอาแต่ Battle Pass ฟรีก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณ จ่ายตังค์ซื้อ Battle Pass Premium นะครับ ก็จะมีรางวัลมากขึ้น มี Alternate Art นะครับ มี Leader ซึ่งมาเป็นเงาๆนะครับ ยังไม่ประกาศว่าเป็นอะไร แล้วก็มีเงิน มีน้ำแดง มีอะไรมากขึ้นนะครับ แล้วพวกนี้ก็คือเป็นของสำหรับ craft ของสวยๆ งามๆ ต่างๆ นะครับ มีอะไรบ้าง Seers Gem นะครับ ใช้ในการสร้างหลังการ์ดแบบพรีเมียมนะครับ และสร้าง Emblem แบบพรีเมียมครับผมพรีเมียมก็น่าจะเป็น Animated นะ เป็นฟอยล์อะไรพวกนี้ครับ Seers Globe ครับ ก็คือใช้ในการสร้าง การ์ด Legendary แบบพรีเมียมครับผม ก็คือ Legendary Foil เนาะครับ และสุดท้ายครับก็คือ Apprentice Globe ครับผม ใช้ในการสร้าง การ์ด Gold Silver และ Bronze แบบพรีเมียมครับ ก็คือแบบฟอยล์นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยจะต่างจากภาคเก่าเนาะ เพราะว่าภาคเก่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ์ด Legendary หรือ Gold หรือ Silver หรือ Bronze คุณจะต้องใช้ Seer Globe ในการทำฟอยล์ทั้งนั้นครับผม แต่ว่าพอมาภาคใหม่ Seer Globe ใช้ทำฟอยล์ การ์ด Legendary เท่านั้น ถ้าเป็นการ์ด Gold Silver และ Bronze จะใช้ Apprentice Globe นะครับ ซึ่งอันนี้เดาว่าเราจะทำการ์ด Gold Silver Bronze แบบพรีเมียมได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า Apprentice Globe เนี่ยก็น่าจะถูกกว่า Seer Globe เนาะ น่าจะหามาได้ง่ายกว่านะครับ แบบนี้ก็คือการทำ deck foil ทั้ง deck เนี่ยก็น่าจะง่ายขึ้นครับผม โอเค ต่อมาครับ ระบบที่ เขาประกาศมาก็คือระบบ rank นั่นเอง นะครับเขาก็ rank นะครับก็จะแบ่งเป็น season นะครับ ซึ่ง ในช่วงแรกของเกมก็จะแบ่ง season ตามนี้นะครับ การ์ดซองแรก Legend Rise นะครับ ก็คือออกพร้อมเกมนะ ก็คือออก 17 มิถุนาแล้วก็ ไปจนถึงกลางเดือนกรกฎานะครับ ก็คือในช่วงซอง Legend Rise เนี่ยก็เรียกว่าเป็น season 1ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ ต่อมาการ์ดซองที่ 2 จะออกครับ ตอนเดือนกลางกรกฎาเนาะ ไปจนถึงปลายสิงหาครับ ก็อาจจะเดือนนิดๆเนาะ ในช่วงของการ์ดซองที่ 2 นี้ก็จะเป็น season 1เหมือนกันครับ ต่อมาปลายสิงหาถึง ปลายตุลาประมาณ 2 เดือนครับ จะเป็นการ์ดเซต3ครับ ซึ่งใน 2 เดือนนี้จะแบ่งเป็น season 1 1 เดือน season 2 1 เดือนครับผม แล้วก็ ปลายตุลา ไปจนถึงน่าจะสิ้นปีนะครับ ก็จะเป็นการ์ดเซต4นะครับ แบ่ง 2 เดือนอีกเหมือนกันก็คือเป็น เดือน 1 เป็น season 1 เดือน 2 เป็น season 2ครับผม ก็คือว่าในช่วงแรกๆ เขาจะพยายามออกการ์ดถี่หน่อยเพื่อให้มันมี pool การ์ดเยอะขึ้นให้มันเล่นสนุกขึ้นนะครับ ก็เลยแบ่ง season แบบนี้ครับ สรุปก็คือ season หนึ่งมันก็ประมาณเดือนหนึ่งนั่นแหละครับ เรื่องของ rank ต่างๆในเกมนี้ ครับผม การ matchmaking นะครับ ก็คือ <coughs> ตัว rank ของเราเนี่ยก็จะมีผลในการจับ match นะครับ ก็จะพยายามจับ match ให้เราเจอกับคนที่ rank ใกล้เคียงกัน นะครับ rank คิดยังไงคิดจากแต้ม rank นะครับ rank point ครับผม ซึ่งคุณจะได้แต้ม rank มายังไงครับ ก็จากการชนะครับ แล้วก็จาก performance ของคุณในแมตช์ นั้นๆด้วยครับผม เช่น คุณทำ damage ให้ศัตรูอย่างรวดเร็ว คุณไม่ค่อยโดน damage อะไรประมาณนี้ครับผม performance ตรงนี้ก็จะมีผลต่อ rank point ที่คุณจะได้ตอนชนะด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่านี่ ระบบนี้น่าสนใจก็คือ ถ้าคุณเล่น rank และคุณแพ้คุณจะไม่เสียแต้ม นะครับ คุณอาจจะเสียแต้มได้ถ้าคุณกดยอมอย่างรวดเร็ว แบบเปิดมาตาสองตา โอ้ยเสียเปรียบกดยอมและอะไรประมาณนี้อาจจะเสียแต้มได้ครับผม โอเค ก็เป็นระบบที่น่าสนใจนะ ก็คือแบบนี้ ขอให้คุณเล่นเยอะๆครับ ไม่ว่า win rate คุณจะ ดีหรือแย่ขนาดไหน ยังไง rank คุณก็ขึ้นครับ เพราะว่าแพ้ไม่เสียแต้มอ่ะ ซึ่ง rank ตอนเกมเปิดก็จะมีตามนี้นะครับ Beginner rank D rank C rank B rank A rank AA และ rank Master ครับผม ส่วน rank Grand Master นะครับ ตอนเกมเปิดจะยังไม่มีนะครับ ในอนาคตจะค่อยมีครับ และเรื่องของ rank แล้วมันก็จะมีเรื่องของกรุ๊ปด้วยครับผม คือใช่ rank เนี่ย <coughs> แพ้ไม่เสียแต้ม rank ก็จริง แต่ว่าก็จะมีเรื่องของกรุ๊ปด้วยนะครับ การ matchmaking นอกจากจะคิดจาก rank แล้วก็จะคิดจากกรุ๊ปด้วยครับผม กรุ๊ปนี่คิดยังไงกรุ๊ปคิดจาก win rate ใน แมตช์ หลังๆของคุณนะครับ คิดกี่แมตช์ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม แต่ว่าเนี่ยแหละคิด win rate ในช่วงหลังๆของคุณครับ ซึ่ง ยิ่งคุณอยู่กรุ๊ปสูง พอคุณชนะเนี่ยคุณจะได้ rank point เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งกรุ๊ปก็จะมีตามนี้ครับ Emerald Topaz Ruby Sapphire Diamond ครับผม สรุปก็คือ แพ้ไม่เสียแต้ม rank แต่การแพ้มีผลต่อกรุ๊ปนะครับ เพราะว่ากรุ๊ปก็คือคิดจาก win rate เนาะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะ rank Master แต่ว่ากรุ๊ปคุณอยู่ Emerald ได้ แบบนี้คนก็จะรู้ว่า โอ้ win rate ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า win rate ต่ำเตี้ย อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณแบบโห Master แล้วคุณอยู่กรุ๊ป Diamond ด้วยอะไรเงี้ยแบบนี้เจ๋งจริง อะไรเงี้ยครับผม แล้วเขาก็บอกว่าทุกครั้งที่มีซองการ์ดใหม่ออกนะครับ คุณจะถูกลดกรุ๊ปลง1กรุ๊ปนะครับ แต่ว่าคนที่อยู่ Diamond เนี่ยก็จะลงไปเหลือ Ruby นะครับตามนั้นครับผม <coughs> และถ้าคุณอยากเล่นโดยที่ไม่ต้องมาพะวงถึง rank หรือกรุ๊ปนะครับ ก็เล่น unrank นะครับ โดยที่เวลาคุณกด unrank เนี่ย คุณสามารถที่จะกด เลือกกดเจอ beginner นะครับ เพื่อที่จะได้เจอ อะไรที่มัน casual หน่อย หรือเลือกที่จะกดเจอ expert ก็ได้ครับ แต่พูดตรงๆนะ ถ้าคุณอยากเจอคนเก่งจริงๆ คุณก็เล่น rank นั่นแหละครับครับผม โอเค แล้วก็จะมีเรื่องของ Shadowverse Spark นะครับ ก็คือเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะเอาอวตารต่างๆ มา <coughs> เดินเล่นได้ นะครับ ก็จะมีส่วนอะไรบ้าง ล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ มีโต๊ะให้นั่งเล่นแข่งกันด้วยนะครับ เราสามารถที่จะนั่งที่ Battle Table เพื่อที่จะท้าคนอื่นแข่งได้ครับผม Battle Table เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าใครแพ้ โดนให้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะโอ้เหมือนเป็นพระราชาเลย นะครับ อือฮึ โอเค สามารถที่จะ แข่งรูปแบบหลายแบบ แล้วก็จะมีร้านขายอวตารด้วยนะครับ ในบริเวณล็อบบี้ นี่ ต่อมาครับ Guild Lounge นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของคนในกิลด์ให้ได้มา hang out กันนะครับ ซึ่ง คนในกิลด์ก็สามารถที่จะแข่งกันเอง ฝึกฝนกันเองได้ด้วย แล้วก็สถานที่ในกิลด์ก็สามารถที่จะปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ให้มี Facility ต่างๆ ในกิลด์อย่างเนี้ยสนามบอลนะครับ สามารถปลดล็อกมาเตะบอลกันได้ครับผม ก็ปลดล็อกจากการทำ guild mission นะครับ แล้วก็ level up guild ของคุณครับ ห้องของเราครับ ก็ <laughs> อันนี้ก็เหมือนบ้านเราห้องเราครับผม สามารถที่จะเชิญคนมาแล้วก็เล่น Training Mode ได้ ซึ่ง Training Mode เนี่ยเป็น เราสามารถที่จะฝึกคนกันโดยที่ให้เขาเปิดมือกันทั้งคู่ก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผม ห้องของเราก็สามารถที่จะตกแต่งได้นะครับ โดยใช้ของตกแต่งหลายอย่าง มีโปสเตอร์และธีมต่างๆนะครับ โปสเตอร์เนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไปว่ามันมาจาก ไอ้Leader Skin ที่เราเคยมีในเกมภาคเก่าด้วยนะครับ แล้วก็ในล็อบบี้เราสามารถที่จะ พูดคุยและสื่อสารกับคนอื่นๆ ได้หลายรูปแบบนะครับ นี่มี emote มีท่าทางต่างๆ มีสติ๊กเกอร์ให้ได้ส่งได้เล่นกันนะครับ แล้วก็ ในการส่งแชทนะครับ จะถูกแปลอัตโนมัติด้วยนะครับ ดีนะ ตรงนี้ดีนะครับผม โอเค ในล็อบบี้เนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆ ที่ทางเกมคอยจัดนะครับ อย่างก็จะมี Weekend Lobby Tournament นะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ก็จะมีทัวร์นาเมนต์ให้เล่นกันในบริเวณล็อบบี้ครับผม และนี่ก็จะเป็นอีเวนต์แรกของเกมนี้นะครับ ก็คือ Lobby Bonanza Rupee Galore นะครับ ก็คือ เรามาเล่นแมตช์ที่ล็อบบี้นะครับ ในช่วงที่เกมเพิ่งออกนี่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะสุ่มได้รางวัลด้วยนะครับ ซึ่ง รางวัลใหญ่ก็คือ 2.5 ล้านรูปีเลยทีเดียวนะครับ เป็นเงินในเกมนะครับผม โอเค จะมีเรื่องนี้นะครับก็คือ Cygame ID นะครับ ถ้าเราลิงก์ ID เกมของเรากับ Cygame ID นะครับ เราก็จะสามารถได้ ซองการ์ด5ซองนะครับ แล้วก็จะมีการโปรโมทว่าเฮ้ยถ้าคุณซื้อคริสตัลจาก Cygame Web Store เนี่ย คุณจะซื้อได้ในราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็ไอเทมบางอย่างเนี่ยก็ Exclusive มีแค่ใน Cygame Web Store เท่านั้นนะครับ เช่นนี่อวตารน้องไรเซนอันนี้เนาะครับผม โอเค ก็จะมีแล้วก็จะมีเรื่องของ First Failure Mission ครับ ก็คือ ภารกิจของผู้เล่นใหม่ นะครับ ในเกมภาคใหม่นี้ครับผม ถ้าคุณทำภารกิจผู้เล่นใหม่ทั้งหมด นะครับทำเสร็จแล้วคุณสามารถที่จะเลือก Starter Deck ที่คุณชอบได้เลย เลือกได้1 deck นะครับผม มันจะมีเอล deck หนึ่งดาบ deck หนึ่ง rune 2 deck มังกร deck หนึ่ง Abyss deck หนึ่ง Haven deck หนึ่งและ Portal 2 deck ครับผม จาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ย คุณเลือกได้อันหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ ตอนเกมออกจะมี mission ผู้เล่นใหม่อีกอันหนึ่งที่ถ้าทำแล้วคุณจะได้ ซอง Legend Rise 10 ซองด้วยนะครับ นี่ มี mission ผู้เล่นใหม่อีกอันหนึ่งที่ทำแล้วก็จะได้รางวัล มากมาย มีตังมีซอง มีของแต่งตัวนะครับ บิงโก mission นะครับ เหมือนเดิมทำแล้วได้รางวัลครับผม โอเค นี่ครับ มีการหา downline นะครับ ถ้าคุณเชิญเพื่อนมาเล่นได้ นะครับ ก็เพื่อนคนนั้นพอเขาเล่นไป เพื่อนคนนั้นเนี่ยพอเขารับคำเชิญของเรามาเล่นนะครับ เขาก็จะได้รับเงินโบนัสด้วยเป็นรูปีนะครับ แล้วก็พอเขาเล่นไปเยอะๆเนี่ยเราเองก็จะได้เงินโบนัสด้วยเหมือนกันนะครับ มีแคมเปญนี้ด้วยก็คือเมื่อคุณซื้อ ซองการ์ดกล่องการ์ดจาก Shadowverse Evolve ซึ่งเป็นการ์ด physical เนาะเป็นการ์ดจริงนะครับ ก็มีโอกาสก็คุณก็ จะได้โค้ดมาปลดล็อก ไอเทมต่างๆใน Shadowverse World Beyond ด้วยนะครับ จะขอพูดคร่าวๆแค่นี้ครับผม ตรงนี้ก็จะขอพูดคร่าวๆนะเป็นเรื่องของงานแข่งนะครับ ก็คืองานแข่งชิงแชมป์โลกนะครับ Shadowverse World Grand Prix นะครับ 2025 ครับผมซึ่งเงินรางวัลเยอะมากนะครับ ถึง100 ล้านเยนเลยทีเดียวก็ประมาณ 20 กว่าล้านบาทนะครับ อันนี้เขาจะแข่งกันในช่วงเดือนธันวานะครับ ก็ไปศึกษาได้นะ คนไทยก็มีสิทธิ์ลงแข่งนะครับ นี่ Shadowverse Open Zone C นะครับ ถ้าได้แชมป์ เยอะๆ อะไรพวกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นตัวแทนแข่งที่ญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะครับ มีเรื่องของ last chance qualifier ด้วยนะครับ ใครที่แบบโอ้ยไม่สามารถที่จะเข้ารอบทัวร์นาเมนต์พวกนี้ได้ ก็ไปแข่ง qualifier ก็ได้ครับผม โอเค เรื่อง แล้วก็จะมีเรื่องของ ทัวร์นาเมนต์ format นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ ใน Shadowverse World Beyond เนี่ย ในทัวร์นาเมนต์ Official นะครับ เขาจะแข่งกันแบบ best of one นะครับ ก็คือ best of one 2 deck ก็คือคุณเอา deck ไป2 deck และคุณเลือกมา deck หนึ่ง เอามาแข่งกันครับผม แข่งกันแค่แมตช์เดียวเท่านั้น แล้วก็ตัดสินแพ้ชนะกันเลยครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะที่เป็น3 deck แบน1นะครับ แล้วก็เป็น best of 3 นะครับ เปลี่ยนเป็น best of 1 นะครับ อันนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับ แต่ว่าคงไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ละกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงแรกๆของเกมด้วยเขากลัวคนไม่ค่อยมีการ์ดที่จะทำ deck กันอะไรอย่างนี้ก็เลยทำแบบนี้ ต่อไปก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ ครับผม โอเค <coughs> ส่วนเรื่องการรีวิวการ์ดอะไรต่างๆ คุณไปดูใน live stream ที่แล้วนะ ดูย้อนได้นะครับ อ้อมีอันนี้ครับ card compendium ครับผม ก็คือ ระบบเป็นเหมือนแฟ้มการ์ดนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะดูได้ว่าเราสะสมการ์ดไปมากขนาดไหนแล้วเรายังเหลือการ์ดอะไรที่เรายังไม่มีนะครับ ซึ่งยิ่งคุณสะสมได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะมีรางวัล คุณก็จะได้รางวัลด้วยนะ จะได้รางวัลมากขึ้นเท่านั้น นะครับ โอเค เรื่องของเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้ เว็บไซต์ Official ของเกม Shadowverse Worlds Beyond ก็เปิดแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ที่ชื่อ Deck Portal นะครับ เว็บไซต์นี้เป็นเหมือน Shadowverse Portal ของ Shadowverse ภาคเก่านะ ก็เป็น เว็บไซต์รวม Database Card ทั้งหมด แล้วก็สามารถที่จะลองจัด deck ในเว็บไซต์นั้นได้ นะครับ เว็บไซต์นี้จะเปิดให้บริการในวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ หรือถ้า เขาคิดเวลาไทยมาก็น่าจะเป็นช่วงวันอาทิตย์ช่วง 4 ทุ่มนะครับ ซึ่งพอเว็บไซต์นี้เปิดเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเป็นการ spoil การ์ดทั้งหมดด้วยนะครับ ก็รอดูกันได้ผมอาจจะรีวิวการ์ดนะ ตอนที่การ์ดเปิดนะครับ ตอนที่เว็บเปิดครับผม โอเค แล้วก็เขาบอกว่าให้ไปติดตาม Official Instagram ของ Shadowverse Worlds Beyond ด้วย ก็อาจจะมีการแจกรางวัลก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ของซื้อของขายก็คงไม่พูดอะไรมากนะ มีอะไรซองการ์ด standee pin badge นะครับ อันนี้คืออะไรเป็นเข็มหมุดเหรอ ไม่แน่ใจ Playmat นะครับ นี่เลโก้นี่น่าเล่นนะครับ ก็ของพวกนี้ก็สามารถสั่งได้ใน Site Store นะครับครับผม แล้วก็เรื่องของ จำนวนคนที่ pre-registration นะครับ ก็ทะลุเป้านะครับ500,000ก็เคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีได้รางวัลทุกอันเลยตามนี้ครับผม โอเค ก็คิดว่าคงเท่านี้ครับกับข้อมูลทั้งหมดใน live stream นี้เนาะข้อมูลเยอะอยู่แต่ว่าก็ขายของเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็ตามนี้ครับครับผม ก็ตัวเกมก็ใกล้ออกแล้ว เดี๋ยว ผมก็คงเล่นแน่ๆครับ เดี๋ยววันที่ 17 เนาะเห็นเขาว่าน่าจะเป็นช่วง 10 โมงเช้านะครับ วันที่ 17 นะครับ ก็ ผมก็คง ผมน่าจะว่างมา live stream นะ ก็รอดูกันได้ครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าครับ โอเคครับ ถ้างั้นก็คลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ